ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ผม BLACKอีเกิ้งเช่นเคยวันนี้เราก็ในเกม FIFA Online สี่ เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอยู่กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เป็นแผนการเล่นแล้วก็เป็นรายชื่อนักเตะชุดแชมป์ FA CUP นะครับที่เอาชนะเชลซีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะ นี่ก็เป็นชุดนั้นเลยครับมาดูครับว่ามีใครกันบ้างเนาะอ่าโดยในชุดนั้นจะเป็นแผนสามมันจะเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง เนาะแต่ว่าผมจัดมาแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ครับว่าของจริงตัวนี้จะเป็นวิงแบ็กเนาะพอเราจับไปยืนวิงแบ็กมันก็จะได้เป็นแผนห้าครับ ห้า สอง หนึ่ง สอง เนาะ ก็เปรียบเสมือนแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับโอเคตัวแรกเนาะ อ่ามาเริ่มต้นที่กองหน้ากันดีกว่าครับกองหน้าสองตัวเลยก็คืออีเฮียนาโชแล้วก็เจมี่วาร์ดี้นะครับทุกคน นี่เนาะอันนี้ก็เป็นเจมี่วาร์ดี้เป็นปี เอ็ม โอ จี ปีน่าจะเกือบท็อปแล้วนะครับน่าจะมีปี ยี่สิบ ที เอส หรือเปล่า หรือว่า ยี่สิบ ที วาย นี่แหละ ที่เป็นปีตัวท็อปเนาะเป็นสองเท้าแต่ว่าผมก็ใช้ปีนี้ธรรมดาครับเอามาทำ ทีมรีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆเนาะอีกตัวนึงก็น่าจะเป็นอีเฮนาโชครับอันนี้เป็นปีท็อปของเขาเนาะเป็นปี จี อาร์ นะครับทุกคน มาดูที่นิสัยเนาะนิสัยของเจมี่วาร์ดี้ปีนี้ก็มี finish shot มีไกลเลี้ยงบอลเร็วนะครับส่วนอีเฮนาโชครับก็จะมีชอบเล่นท่าแล้วก็มี finish shot นะครับ โอเคเนาะ ส่วนสูงครับของเจมี่วาร์ดี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน้ำหนักเจ็ดสิบสามร่างผอมครับซ้ายสี่ขวาห้านะครับส่วนอีเฮนาโชครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามน้ำหนักแปดสิบรูปร่างมาตรฐานแล้วก็ซ้าย ห้ากว่าสามนะครับ โอเคเรามาดูที่ ซี เอ็ม ครับอันนี้ตามจริง อันนี้ไอจอนเซ่เปเรสแล้วก็ตัวสำรองเป็นเจมส์เมดิสันแต่เจมส์เมดิสันหาไม่ได้ครับมันแพงมากเนาะ แล้วก็ตัวปีท็อปของเจมส์เมดิสันนี้มันราคาติดบั๊กนะครับทุกคน ก็เลยซื้อไม่ได้เนาะ มาดูเรามาดูไอจอนเซ่เปเรสนะครับอันนี้เป็นตัวที่ลงช่วงหกสิบนาทีแรกเนาะ อันนี้ก็เป็นปีท็อปของเขาแล้วครับเป็นปีฮอตเนาะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน้ำหนักจุดสองรูปร่างผอมซ้ายสี่ขวาห้านะครับ เรามาดูที่นิสัยกันเนาะนิสัยก็จะมีเลี้ยงบอลเร็วแค่นั้นเองครับส่วนพลังที่เด่นก็จะเป็นพวกกล้องตัวเลี้ยงบอลควบคุมบอลเนาะเป็นค่าพลังที่ ซี เอ็ม ต้องมีเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ ซี เอ็ม สองตัวนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้เป็นเตริมันแล้วก็ เอ็น ดี ดี นะครับสองตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับสองตัวนี้เนาะในนัดชิงครับนี้ก็เป็น เอ็น ดี ดี ปี ซี ซี เป็นบวกห้านะว่ามันถูกครับแล้วก็หาได้ด้วย ส่วนสูงของ เอ็น ดี ดี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามน้ำหนักเจ็ดสิบสี่รูปร่างผอมแล้วก็ซ้ายสี่ขวาห้านะครับส่วนยูริเตอร์มันครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรูปอ่าน้ำหนักเจ็ดสิบสองร่างมาตรฐานซ้ายห้าขวาห้าด้วยเนาะ เรามาดูที่นิสัยกันบ้างนะครับ ของ เอ็น ดี ดี ครับมีทุ่มบอลมียิงไกลแล้วก็ส่งไกลนะครับ ส่วนเตอร์มันนี้ก็มี playmaker ยิงไกลส่งไกลครับเรามาดูวิงแบ็กสองข้างกันนะครับทุกคน อันนี้วิงแบ็กสองข้างอันนี้มาร์คอัปตันนี้ลงมาช่วงครึ่งหลังนะอ่ะไม่ใช่ครึ่งหลังสิลงมาแทนอีเวนต์เนาะอีเวนต์เจ็บนะครับก็ได้ลงมาเนาะ พอดีมันหาชุดกองหลังไม่ได้ครับก็เลยใช้เป็นเซตนี้เนาะเป็นมาร์คอัปตันมานะครับมาร์คอัปตันครับนี่ครับอันนี้ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักหกสิบเจ็ดรูปร่างผอมซ้ายสามกว่าห้านะครับ นี้เป็นบวกห้าเนาะหาได้พอดีครับแล้วก็อันนี้เป็นคัสตันเย่นะครับ อันนี้เป็นแบ็คขวาเนาะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำหนักแปดสิบรูปร่างผอมซ้ายสามกว่าห้านะครับเรามาดูที่นิสัยกันเนาะของมาร์คอัปตันครับมี early cross แล้วก็มีส่งไกลเนาะส่วนของ คาสตันเย่นี้มีแค่ early cross นะครับอันนี้เป็นปียี่สิบไลเลยเนาะ ปีอื่นหาไม่ได้ครับไม่มีขายเลยครับอันนี้เป็น ซี บี สามตัวนะครับเรามาดูสองตัวแรกครับเป็นจอห์นนี่อีแวนแล้วก็เซยุนชูเนาะ ตัวนี้จอห์นนี่อีแวนครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดรูปร่างมาตรฐานเนาะซ้ายสี่กว่าห้านะครับส่วน ซยุนชูครับอันนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักแปดสิบสองรูปร่างมาตรฐานซ้ายสี่กว่าห้าเช่นกันนะครับ เรามาดูที่นิสัยนิสัยนี้ไม่มีเลยเนาะมีแค่จอห์นนี่อีแวนที่ได้รับบาดเจ็บได้ง่ายแค่นั้นเองครับ ส่วนค่าพลังที่เด่นของซยุนชูนี่ก็จะเป็นกระโดดเนาะ แล้วก็พวกหมุนบอลครับจอห์นนี่อีแวนก็พลังเฉลี่ยเฉลี่ยครับอันนี้เป็นไม่ใช่ปี อ่า top ของทั้งสองคนเนาะ ปี top ของทั้งสองคนของอีแวนนี่น่าเป็นปี ปีใหม่ที่เข้ามาไหมปี ยู พี ครับส่วนซีนชูนี้น่าจะเป็นปียี่สิบ T T S หรือ ที วาย นะมั้งหรือไม่ก็ยี่สิบเอ็ดครับอันนี้จำไม่ได้นี่ใครรู้ช่วยบอกด้วยเนาะ ผมก็หยิบตัวที่หาได้ครับ แล้วก็ ซี บี ตัวหนึ่งว่าตัวกลางผมเลือกใช้เป็นเวสต์มอร์แกนครับอันนี้ก็ลงมาในช่วงครึ่งหลังเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้ปี เอ็ม โอ จี มาเนาะ รูปร่างก็คือส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักเก้าสิบสามรูปร่างหนาซ้ายสองกว่าห้านะครับ แล้วก็มีนิสัยก็คือหมุนบอลได้ดีนะครับ เด่นๆของเวสต์มอร์แกนก็คือหมุนบอลแล้วก็ดุดันแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับก็จะประมาณนี้เลย ส่วนผู้รักษาประตูผมก็ใช้เป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนี่ครับอันนี้ก็เหนียวมากก็บอกเลยครับว่านาชิงนี่เหนียวมากเนาะ มีนิสัยก็คือ อันนี้ดันขึ้นสูงลูกเตะมุมก็คือจังหวะ ตามบอลตามหลังเนาะช่วงธรรมดามันจะดันขึ้นสูงครับ สูงร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักเจ็ดสิบหกรูปร่างหนานะครับ ซ้ายสามขวาห้านะครับแล้วก็มีอันนี้ตอบสนองหนึ่งหนึ่งคือหนึ่งหนึ่งกับพวกกองหน้าจะเล่นได้ดีมากขึ้นเนาะ โอเคครับก็จะวันนี้โค้ชก็ใช้เป็นแบนเจอร์นะครับ โอเค มาเราไปดู แท็กติกที่ผมใช้กันเนาะแท็กติกนักเตะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยครับกองหน้าสองตัวขึ้นสามลงสามนะครับ อันนี้ลืมเปลี่ยนให้เนาะกองหน้าสองตัวครับขึ้นสามลงสามนะครับแล้วก็ มี เอ อาร์ หนึ่ง ดี พี หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่งนะครับ ส่วน ซี เอ็ม ครับก็จะขึ้นสาม สามแล้วก็เป็น เอส ซี หนึ่งครับส่วน ซี เอ็ม สองตัวก็เป็นขึ้นสามลงสามไม่ได้มีแท็กติกอะไรนะครับ ส่วนวิงแบ็กสองข้างนี้ผมจะใช้เป็น เอ อาร์ หนึ่งก็ขึ้นสาม สามครับคือจะให้วิงแบ็กมันบุกเนาะไม่เหมือนกับแผนห้า สอง สามที่นิยมในโหมด manager นะครับ อันนี้ผมจะเอาลงคล้ายๆกับแผนตามจริงเนาะคือจะให้วิงแบ็กบุกครับขึ้นสาม สามแล้วก็ เอ อาร์ หนึ่งเนาะ ส่วน ซี บี สามตัวครับผมใช้เป็นขึ้นหนึ่งสามแล้วก็ไม่มีแท็กติกเนาะ ส่วนบทบาทนักเตะก็ธรรมดาครับนะครับกัปตันทีมก็เป็นแคสเปอร์ชไมเคิลครับ ก็จะประมาณนี้เลยลูกพวกลูกนักเตะที่ผมเห็นใช้คัสตันเย่นี้คือ เวลาได้ลูกพวกฟรีคิกนี้มันจะเล่นสองคนเนาะคัสตันเย่นี้ไม่ได้ยิงแน่นอนครับจะเป็นคนอื่นยิงแทนเนาะ โอเคเราไปดูในเกมอ่ะลืมผมลืมให้ดูเลยแท็กติกทีมนี้ก่อนเนาะแท็กติกทีมผมก็ใช้แท็กติก manager ทั่วไปครับทุกคน สาม สี่ สาม สี่ หนึ่งอิสระสาม สาม สิบอ่ะสาม สาม หนึ่ง เจ็ดสิบอิสระแล้วก็หก ห้า สี่สิบ สี่ ห้าคุมโซนนะครับ ก็แผน manager ทั่วไปเลย ส่วน เอ ไอ ผมก็ใช้ เอ ไอ เอ ไอ ผมก็ใช้ประมาณนี้เลยเนาะ custom ต้องการการทำต่ำอัตโนมัติหมดครับแล้วก็เปิดเปิดแล้วก็สิบเนาะ ก็ประมาณนี้ครับไปเราไปดูในเกมกันเลยครับคน โอเคทุกคนแล้วก็เข้ามาใน rank เนาะอันนี้ผมอยู่แค่โปรหนึ่งนะครับทุกคนเจอกับ Challenger สามเนาะอันนี้ก็ใช้เป็นเลสเตอร์ซิตี้ชุดสีน้ำเงินครับ มาเจอกับ full team ลิเวอร์พูลกับ สี่ หนึ่ง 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 สาม นะครับ โหน่าสนใจนะครับเราจะฉุดดึงเขาลงมาอยู่ที่โปรหนึ่งเหมือนกับเราได้หรือเปล่าครับอันนี้มาลองดูเนาะ โอเคครับเข้ามาในเกมครับอันนี้ช่วงนี้บอกไว้ก่อนนะมันอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงครับว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยครับ สภาพอากาศไม่ดีสัญญาณเน็ตก็ไม่ดีครับ นี่ครับแคสเปอร์ชไมเคิลครับมาแล้วครับ มาจะยังไงครับเราจะไหวหรือเปล่าครับต้องมารอดูเนาะ วันนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับทุกคน จับมือกับผู้รักษาประตูแล้วอาจจับมือกับผู้ตัดสินสิ มาดูรายชื่อครับนี่ครับของเราก็จะประมาณนี้เลยครับมีเจมมี่วาร์ดี้กับอิฮินาโชเนาะกองหน้าครับแล้วก็จอนเซ่เปเรสนี้เป็นกลางรุกครับส่วนกองหน้าส่วนก็ ยูริเตมันก็เอเนดีครับ อ่าส่วนวิงแบ็กสองข้างก็เป็นมาร์คอัลเบตันแล้วก็คัสซันเย่ครับอ่า ซี บี สามตัวก็คือจอห์นนี่อีแวนเวสมอร์แกนแล้วก็ซียอนชูนะครับ ฝั่งนี้มีอ่าลุยโซเลสด้วยครับลุยโซเลสมานี่เนาะ โอ้ยไอ้หลวนไอ้หลวน มาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน จะเขี่ยบอลเริ่มเล่นแล้วมีโซเลสเบอร์เจ็ดจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ก็น่าอีกตัวหนึ่งเขาใช้ใครครับเป็นซาร่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับนี่ครับแท็กติกก็ใช้ประมาณนี้เลย ขอ พับลงไว้นิดนึงเนาะ มาครับ ตัวนี้อาจจะกระตุกกระตุกขอไปด้วยครับ นี้ลับโบครับยังไงจะกระชากไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเทคนิคนี้จะใช้กับแผนนี้ได้หรือเปล่าเนาะ อู้จังหวะแรกก็ยิงเลยครับอือแต่ว่ามีกระตุกกระตุกนิดนึงมาแล้วนะครับ นี่เจมี่วาร์ดี้ครับน่าจะค่าพลังสูงสุดแล้วครับในทีม นี่ครับ พี เอ็ม โอ จี เนาะ นี่ก็เล่นเตะจากหน้าประตูของตัวเองครับ ขอแค่เนี่ยขอแค่ยิงประตูได้เนาะพอมีประตูให้ทุกคนได้ดูหน่อยหนึ่งเนาะ มาที่คาซันเย่ครับ นักเตะคนไหนที่ผมไม่รู้ชื่อผมก็จะข้ามๆไปก็แล้วกันนะครับทุกคน อ้าวเสียบอลครับมันจะพูดครับเอายังไง จอร์แดนเฮนสันมาที่ ลาโบลาโบมาแล้วครับกระชากมาโอ้โหยิงจังหวะนี้อือเสียวมากครับ อะไรครับเนี่ยปล่อยเข้ามาได้ไงครับ จะโดนด้วยเหรอครับเนี่ยครับ กระชากเข้ามาครับดูจังหวะยิงโอ้โหยิงออกไปเองครับจะปั่นให้โค้งหนีเวสมอร์แกนนั้นไม่ได้นะครับจังหวะนี้ ยิงผิดเหลี่ยมไปครับ โดนบุกสองจังหวะแล้วนะครับทีมนะครับยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับ มาที่อีเวนให้ที่ เอ็น ดี ดี มาที่ไอจอนเซ่เปเรส เอ็น ดี ดี ครับไหลให้ไอจอนเซ่เปเรสยังไงครับ ฮินาโชเห็นแล้วครับคาตันดี้ไปแล้วครับจะได้เปิดหรือเปล่าครับ จังหวะนี้หักเข้ามาจะหักไม่ได้ครับโอ้โหเสียบอลครับโอ้ย จังหวะนี้ยังไงมานี่กับอีแวนอ้าวอีแวนมงได้ครับแต่ว่ายังเสียบอลครับมานี่จะสวนครับมานี่กระชากไปแล้วครับ เอาครับไปแล้วครับนู่นครับโอ้โหจะหลุดหรือเปล่าจังหวะนี้เปิดมาจากนี้ซึนชูมงออกไปได้ครับ โอ้โหสองสามจังหวะแล้วครับเราโดนบุกครับ เรายังไม่ทันได้ยิงเลยเนาะ นี่ครับแคสเปอร์ชไมเคิลต้องออกมากระตุ้นเพื่อนครับ แต่ออกมาบ่อยๆแบบนี้ไม่ดีมันจะหลุดตำแหน่งครับเมื่อกี้ จังหวะนี้ลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมครับ ช่วงนี้เลสเตอร์กับลิเวอร์พูลก็แย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีกกันอยู่เนาะ ว่านัดล่าสุดก็กลายเป็น เชลซีครับที่เอาชนะเลสเตอร์ได้เนาะ ทำให้เลสเตอร์นี้คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลแล้วมั้งครับตอนนี้ เอามอเตอร์วูดอูเวสมอร์แกนแข็งโป๊กเลยครับ อีกทีช่วยได้บอลครับจะสวนกลับได้หรือเปล่าครับ ให้ที่ไอจอนเซ่เปเรสมาที่คาตันเย่ ยูริเทเลมัน ยังไงขึ้นเกมไม่ได้ครับโอ้โหมีกระตุกกระตุกต้องขอไปด้วยครับ เอ็นดีดีครับอิฮินาโชชี้ช่องครับจ่ายไม่จ่ายไปแล้วครับอิฮินาโชไปแล้วครับ เอายังไง ตัดเข้ามายังได้ครับ เลี้ยงข้างในเลี้ยงข้างในล็อกหนึ่งล็อกสองไปเองครับโอ้โหจะเจอฟันได้ครับเอาฟันได้เอามาอยู่เปิดมาจากวันนี้โอ้ไม่ถึงวาดี้ครับ มันยังได้ครับ โอเคยังได้ทุ่มครับ คาตันเย่ให้อิฮินาโช ให้ที่ เอ็น ดี ดี ครับ เอ็น ดี ดี จะยิงไหมยังไม่ยิงครับให้ที่เอเจนเซ่เปเรสยังไม่ยิงครับนี่ครับเสียจังหวะอยู่ที่เยอรมันยังไงจะสับไกลหรือเปล่า จังหวะประตูชัยมาจากยูริเยอรมันนะครับนัดเจอกับเชลซี เล่นสั้นๆครับนี่ครับโอ้โห ไม่ได้ยิงทีครับไม่ยิงไกลนะครับเจมี่วาร์ดี้ยังไง โอ้เจอวันใดครับสกัดไปได้ครับเอาจะสวนกลับแล้วครับลิเวอร์พูล มานี่ มานี่เอาผ่านมาได้เฉยครับ ยกมาจังหวะนี้โซเลสยิงเลยโอ้ย แคสเปอร์ชไมเคิลครับยังเหนียวครับจังหวะนี้ นี่ครับนึกว่าหายครับโซเลสวันเล่เลยครับ นี่ครับกระโดดปัดไว้ได้ครับโอ้โหเอาแล้วครับเริ่มทำงานแล้วครับ ผู้รักษาประตูกัปตันทีมนะของเลสเตอร์ซิตี้ครับชุดนี้เนาะ เสียเตะมุมอีกแล้วครับผ่านมายี่สิบแปดนาทีนี้เราได้ยิงหรือเปล่าเนี่ย อือหือ ฝั่งนี้ก็เป็นเทนครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะเปิดลูกตั้งเตะจังหวะนี้ครับเปิดมา มุมออกมาได้ครับ เอาอย่างครับ ยังเก็บบอลได้ครับ หืมมานี่มานี่ยังไงเปิดมาจังหวะนี้ซุนชุ่งมงออกไปแล้วครับ โดนรัวๆเลยครับงั้นก็ต้องขอให้รับเหนียวครับแล้วก็สวนโป้งเดียวให้หายนะครับ เนี่ยครับแคสเปอร์ชไมเคิลทำไมชอบออกมาจังเลยครับ จังหวะนี้อุ้ย อินดี้หวดยาวเลยครับ เกือบไปแล้วครับ มาดูต่อครับฟาบินโย อะไรมาที่เทนครับเทนในเซนาโนล็อกหนึ่งจังหวะ เอายังไงครับมาที่ซาร่า ซาร่าให้มาที่เทน ยังไม่เปิดครับเปิดย้อยๆมาจังหวะนี้อุ้ยได้ยิงติดครับอือหือ โซเลสครับเหมือนกับจะควายยิงครับจังหวะนี้เมื่อกี้เนาะ เอาแต่กระตุกกระตุกมาเลยครับหน่วงๆเนาะช่วงนี้เน็ตไม่ดีต้องขอไปจริงๆครับ นี่ครับพูดปุ๊บหน่วงปั๊บเลยครับ อ้าวเสียบอล สวยแล้วครับจอร์แดนเฮนสันยังไง ยังไม่ได้ยิงครับล็อกหนึ่งล็อกสองผมกลัวลูกยิงไกลมากเลยครับทุกคน ยิงจังหวะกระตุกกระตุกนี่สิ ยิงน่ากลัวเลยครับจังหวะนี้ปั่นโอ้โหแคทเปอร์ใช่ไหมขึ้นอือยังเหนียวครับ ว้าว เกือบไปแล้วครับ นึกว่าจะโดนครับดูจังหวะนี้ครับปั่นปั่นครับดีนะที่ไม่ยิงหลังเท้าครับ โอ้ผู้รักษาประตูเรายังเหนียวเนี่ยครับจังหวะนี้นี่ครับสะใจเลยครับเซฟบ่อยมากครับช่วงนี้ โอ้โหงานเข้าครับ เจมี่วาร์ดี้กับอีฮินาโชของเราไม่ค่อยได้บอลเลยเนาะ สวนกลับไม่ค่อยได้ครับ จังหวะนี้เปิดมา มงโอเคครับยังเซฟไปได้ครับมงเบาไปนิดนึงเนาะ จะเล่นเร็วได้หรือเปล่าครับ มานะครับเจมี่วาร์ดี้ เอาบอลลงไม่ได้ครับนี่ครับโอ้ยังเสียบอลอีกครับ โอ้โหเสียบอลอีกแล้วครับ บอลอยู่ที่จอร์แดนเฮนสันครับ ให้มาที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันยังไงให้ฟาบินโญครับ
Three time.
ไปมาที่เฟอร์มิโน เอาอย่างครับมานี่ มานี่โดนเอ็นดีครับเอ็นดีถือว่าเล่นดีเนาะ โอเคครับจังหวะนี้ไปแล้วครับวาดี้ยกมาจังหวะนี้วาดี้จะส่งเร็วครับโอ้โหน่าเสียดายครับไม่เลือกที่จะเลี้ยงบอลเนาะ โอเคครับมาเราจะปรับแท็กติกนิดนึงเนาะรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับเนี่ย ดูก่อนเดี๋ยวถ้ามันเล่นไม่ออกจริงผมจะปรับแน่นอนครับแท็กติกดูครับเรายิงศูนย์เนาะฝั่งนู้นยิงไปหกเข้ากรอบสี่แล้วครับ มาผมปรับแล้วครับขอเป็นเล่นบอลยาวนิดนึงเนาะ นี่ครับเพิ่มบอลยาวนิดนึงครับ รอต่อบอลไม่ไหวครับขึ้นเกมไม่ได้ครับ จังหวะนี้อิฮินาโช อยู่ที่บอลอิฮินาโชเสียบอลอีกแล้วครับ เอาซาร่าซาร่ายกมาจากนี้ลุยโซเลสลุยโซเลสจะหลุดเดียวแล้วโซเลสเอาเลือกให้ครับ เฟอร์มิโนให้มานี่มานี่ยิงยิงออกไปเองครับ โอ้โหเสียวมากครับนึกว่าเข้าครับเมื่อกี้ ไม่ล้ำหน้าด้วยนะ นี่ครับยิงหลังเท้าครับ นิดเดียวครับ เสียดายนะครับซาดิโอมาเน่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องรอดูครับว่าใครจะได้พื้นที่แชมเปี้ยนลีกครับเหลืออีกนัดสุดท้ายเนาะ ระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลนี่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับคะแนนน่าจะตามอยู่สามแต้มเนาะต้องดูก่อนครับว่าจะ ทำคะแนนเท่ากันได้เนาะ มาที่เตรมันให้อาจารย์เซ่เปเรสอาจารย์เซ่เปเรสให้อิฮินาโช อิฮินาโชยังไง คืนที่เอ็นดีดีครับ อยู่ที่เตรมันอ้าวจับบอลลั่นครับ เอาแล้วครับยกมาจังหวะนี้ครับเอามานี่มานี่เอาบอลลงได้ครับสวยครับจังหวะนี้ เจอกับอีแวนดวลตัวตัวอีแวนเจ้าอยู่หรือเปล่า อีแวนอือหือนี่ครับต้องประกบให้ติดๆนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับเปิดมาได้ครับจังหวะนี้โอเคเข้ามือแคทเปอร์ชไมเคิลครับ จะสวนกลับได้ไหมมาที่ยูริเตรมันครับ ยูริเตรมันเห็นวาดี้วิ่งนะครับไปครับอูแต่ว่าส่งอือหือส่งแรงไปนิดครับ วาดี้วิ่งไม่ทันครับไปคนละช่องกันนิดนึงครับ บอลอยู่ที่ อ่าจังหวะนี้บอลอยู่ที่โซเลสครับ โซเลสยังไงโซเลสแทงให้มานี่มานี่มานี่ล็อกหนึ่งล็อกสองมานี่ยิงอู้ มีเข้าได้ไงครับโอ้โหฝั่งลิเวอร์พูลใช้โอกาสเปลืองมากครับ โคตรเสียวเลยครับดูครับจังหวะนี้ อ่าไม่ได้แบบนี้จะโดนหรือเปล่าครับลิเวอร์พูล นี่ครับช่วงนี้ผีเข้าผีออกครับ อู้จะหายแวบเลยครับ หกสิบนาทีผ่านไปครับยังไม่มีประตูเกิดขึ้นเนาะ จังหวะนี้เอายังไงอู้ฝั่งลิเวอร์พูลนี่เก็บบอลได้หมดครับจังหวะสองจังหวะสามเนาะ ฟาบินโญให้ที่ซาร่าซาร่าไม่ได้ครับเจอมาร์คอาเบตันครับ อาเบตันยังไงให้ที่มอร์แกน คืนแคทเปอร์แคทเปอร์ยกเลยครับ มาดี้เอาบอลลงได้ครับ ให้อยู่ที่เตรมันหายนะครับวาดี้ครับจะวิ่งครับเอาบอลลงจังหวะนี้หืมแต่โดนจิ้มไว้ก่อนครับ บอลอยู่ที่ ดูโรเบอร์ตันให้ที่โซเลส โซเลสยังไง ฟานโยไหลให้มานี่ครับ มานี่มาที่ระโบให้จะให้จอร์แดนเฮนสันไม่ได้ครับ ช่วงนี้เลสเตอร์ขึ้นเกมไม่ได้เลยครับโอ้โห ขึ้นมาก็ต้องคืนหลังครับนี่ครับเจอลิเวอร์พูลกดดันอย่างหนักครับ ให้ที่วาร์ดี้ วาร์ดี้ให้มาร์คอัลเบอร์ตันผ่ายแล้วครับจะสวนกลับขอโป้งเดียวแม่นๆครับ ล็อกหนึ่งจังหวะครับเอาไงเปิดไม่ได้ครับทุกคน ฝั่งนู้นก็ยกมา เก็บบอลได้ด้วยครับฝั่งลิเวอร์พูลครับเอาแล้วครับซาร่า ซาร่าจะกระชากไหมไม่ได้กระชากไปนะครับ ให้ที่จอร์แดนเฮนสัน เฮนเดอร์สันให้มาเน่ เพื่อนวิ่งครับแต่ให้มาที่เฮนเดอร์สันครับ คืนที่มาเน่ว่างนะครับไหลมาให้ลับโบลับโบจะเล่นสั้นๆให้ฟันยุไม่ได้ครับบอลที่อีเวนกัสตันเย่ ยกมาจังหวะนี้อีนาโชมงไม่ได้ครับ แต่แปดสิบนาทีแล้วยังไม่มีประตูเลยครับทั้งสองทีม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลิเวอร์พูลเนาะที่บุกหนักมากครับ โอกาสเยอะมากเนาะ อีเฮียโชมงให้อาจารย์เซ่เปเรสเอ็นดีดีวิ่งแล้วครับไหลให้มาร์คออเบอร์ตันมาร์คออเบอร์ตันยังไงครับข้างในมีเจมี่วาร์ดี้เปิดมาเจมี่วาร์ดี้มงไม่ได้ครับ น่าจะเป็นโกเมสเนาะที่มงออกไปได้ครับ นี่ครับคนนี้เหนียวมากครับ แคทเปอร์ชไมเคิลเนาะ เหนียวจริงเหนียวจังครับคนนี้ เจ้านี้อยู่ที่เยอรมันครับจะมาเล่นลูกตั้งเตะครับ จังหวะเปิดมุมยังไงขอโป้งเดียวลูกเปิดมาจังหวะนี้ ไม่ได้มุมครับเอาบอลที่อีฮินาโช ให้ที่ซูชินยูเอายังไง เอ็นดีดีเอ็นดีดีจิ้มเสียบอลครับเอาบอลที่ยูริเตรมัน ยังได้บอลครับให้ที่กาตันเย่กาตันเย่ไง ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามปังโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหล็อกสามจังหวะครับโอ้โหมาแล้วครับประตูแรกครับอยู่ดีขึ้นนำเฉยครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ เจอสามล็อกเข้าไปครับล็อกสามชั้นเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเจอปลดล็อกเข้าไปครับ อืมดูครับ จังหวะแรกครับ หนึ่งครับสองครับ นี่ครับยิงปั้งนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ อือหือได้ประตูขึ้นนำเฉยครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ อ้าวจะเป็นประตูชัยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ อือหือนี่ครับลิเวอร์พูลครับบุกทั้งเกมครับไม่ได้ครับ นาทีที่แปดสิบห้าแล้วครับทุกคน อ้าว แบบนี้สวยสิครับ บอลมาที่ เอ็น ดี ดี ครับ เอ็น ดี ดี มาที่กัสซันเย่ ให้ที่อายอนเซ่เปเรส ยูริเตเลมัน เอาครับให้วาดี้ครับจะต้องคืนหลังนิดนึงครับเอาจะยกครับไม่ได้ครับ ยกไปไหนครับนี่ครับ
There will be at least three minutes of added time.
โซยุนซูครับ เอายัง ไง เล่นช้าๆก็ได้ครับไม่ต้องรีบครับเลสเตอร์ซิตี้เอา เอ็น ดี ดี หลุดได้ครับ คืนครับ จะไหลให้คาสตันเย่อีกรอบไม่ได้ครับ จังหวะนี้ไงล็อกไปล็อกมายกมานี่นะครับมาร์คอัลเบอร์ตันวิ่งมาครับ อ้าวชนได้ครับเรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากคาสตันเย่นะครับโอ้โห ชนะเฉยครับทุกคน <laughs> แต่ผมมองว่าคนที่ได้ Man of the Match จังหวะนี้ผมว่าน่าจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะทุกคน ว่ามันเหนียวจริงๆครับเซฟบ่อยมากเนาะ โอ้โห มาเราต้องมาดูเนาะ เรามาดูสถิติครับโอ้โหครับยิงหนึ่งครั้งก็กรอบหนึ่งครั้งได้หนึ่งประตูฝั่งนู้นยิงแปดเข้ากรอบสี่ไม่ได้สักประตูนะครับ แต่ว่าครองบอลนี่เราครองบอลเยอะกว่าเนาะ โอ้โหครับหนึ่งครั้งเป็นผลเลยครับโอ้โห ฝั่งนู้นโอกาสเปลืองเนาะ มาครับเรามาดูคะแนนผู้เล่นครับ Man of the Match ใครเอ่ยอ้าวนี่ครับแคสเปอร์ชไมเคิล Man of the Match จริงๆครับ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ รองลงมาก็เป็นกาซันเดียครับ เจ็ดจุดสาม ครับโอเคเนาะ เอาแล้วก็มียูริตมัน เจ็ดจุดห้า ด้วยเนาะเล่นดีมากครับวงการตัวนี้ โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ full team เลสเตอร์ชุดแชมป์ FA CUP เนาะ หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำ full team อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้แน่นอนครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆบ๊ายบายขอบคุณครับ ไปครับ